เก็บอาการไว้ไม่อยู่โผล่คอมเมนต์แบบนี้ นนกุลออกอาการหึงแบบนี้ หลังเเอฟ ทักษอรยืนข้างหนุ่มหล่อ งานนี้ไม่รู้ว่าออกอาการหึงหรือหวงกันแน่ เพราะหลังจากที่เเอฟ ทักษอรลงรูปคู่กับพระเอกซุปตาเกาหลี พระเอกหนุ่มหน้าใส นนกุลก็รีบเข้ามาคอมเมนต์ปั๊บ โดยในภาพนี้จะเห็นว่าหนุ่มเกาหลีคนนี้สวมใส่เสื้อเชิ้ตสีดำ และก่อนหน้านี้นนกุลเองก็เพิ่งจะลงรูปตัวเอง สวมใส่เสื้อสีดำเช่นกัน หลังจากที่โพสต์ของแอปได้ถูกเผยแพร่ออกไปนั้น นนกุลก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่า ผมใส่เสื้อแล้ว สีดำด้วยนะ งานนี้ทำเอาแฟนคลับฟินกันทั่วหน้า แถมบอกด้วยว่านนกุลขี้อ้อนสุดๆไปเลย